คลิปนี้นะคะมาอัปเดตอีกรอบค่ะ หลังจากที่รู้ที่มาของเค้กแล้วรู้สึกว่าประทับใจมากๆนะคะ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังค่ะ กับอยากจะมาชวนฉลองนะคะ ให้กับ IG ของพี่จีซูด้วยค่ะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ IG ของเธอนะคะ มีผู้ติดตามค่ะ แตะทะลุ 54 ล้าน follower นะคะ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ โดยใช้เวลานะคะห่างจากคนก่อนค่ะ เพียงแค่ 15 วันเท่านั้นนะคะ ซึ่งช่วงนี้ค่ะ IG ของเธอค่ะ มีผู้ติดตามนะเพิ่มขึ้นสูงเร็วมากๆค่ะ โดยเฉลี่ยเนี่ยก็ประมาณนะคะเดือนละ 2 ล้าน follower กันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนเค้กก้อนนี้ค่ะ หลังจากที่เห็นน้องลิซ่าค่ะ เธอมาอัปเดต IG นะคะ ว่าทาง miseenscene ค่ะ มีการจัดมาให้นะคะ ก็วันนี้น่าจะมีการไปถ่ายงานด้วยกันนะคะ ซึ่ง miseenscene ค่ะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่เกี่ยวกับยาบำรุงผมนะคะ แล้วก็เป็นพวกน้ำยาเปลี่ยนสีผมอะไรแบบนี้ค่ะ ที่สาวๆ Blackpink นะคะเป็นพรีเซนเตอร์มานานหลายปีแล้วค่ะ มาคราวนี้นะคะมีการถ่ายงานกันด้วยอีกครั้งค่ะ แล้วก็ทาง miseenscene นะคะเขามีการจัดเค้กก้อนพิเศษก้อนนี้ค่ะ ให้กับน้องลิซ่าด้วยนะคะ โดยเป็นเค้กนะคะที่มาจากเชฟยานค่ะ ที่เขานะคะมีการเปิดร้านเบเกอรี่ค่ะ สาขาในกรุงโซลนี่แหละค่ะ โดยเขานะคะก็จะมีเอกลักษณ์ค่ะ ก็คือจะมีตัว fox นะคะ หรือสุนัขจิ้งจอกค่ะ ตัวเล็กๆ แบบนี้นะคะ เป็น signature ค่ะ แล้วก็คำว่า fox นะคะ ในภาษารัสเซียค่ะ ก็จะออกเสียงนะคะว่าลิซ่าด้วยค่ะแอดไปเปิดอากูมานะคะ ก็ได้เสียงแบบนี้จริง ๆ ด้วยนะคะ
Лиса. Лиса.
โอ้ยน่ารักนะคะ แล้วก็ประทับใจมากๆค่ะมิน่าละค่ะยายหนูของเรานะคะ ถึงได้ถ่ายรูปค่ะ อัปเดตลงใน IG แบบรัวๆนะคะ คงจะชอบมากแน่ๆค่ะ คือเขาก็ทำออกมานะ เป็นตัว fox นะคะ เป็นตัวสุนัขจิ้งจอกตัวเล็กๆ แบบนี้นะ เต็มไปหมดเลยนะคะ น่ารักมากๆจริงๆค่ะ miseenscene นะคะ ใส่ใจในตัวน้องลิซ่ามากๆค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะเชฟคนนี้นะคะ ก็หน้าตาดีด้วยนะคะงั้นก็เชฟหล่อค่ะ ก็เลยมาบอกต่อด้วยนะคะ เจ้าตัวค่ะดีใจมากๆนะคะ เมื่อเห็นน้องลิซ่าค่ะเธอมาอัปเดต IG นะคะ ก็เลยมีการ repost ลงไปแล้วก็แท็กหาน้องลิซ่าค่ะ ก็เลยทำให้บลิงได้รู้นะคะว่าเค้กก้อนนี้ค่ะมาจากร้านของเขานั่นเองนะคะ ก็แต่ว่าสุดท้ายแล้วแอดว่านะเค้กก้อนนี้นะน่าจะเสร็จเจ้ากระรอกแฉ่งนะคะ ต้องโดนหม่ำอย่างแน่นอนเลยนะคะอ่ะอันนี้ก็แซวเล่นขำๆนะคะ เค้กก้อนนี้ค่ะน่ารักจริงๆค่ะ แล้วก็มีความหมายมีที่มาที่ไปนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า